โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับผม PIKORO เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับแบบที่ชื่อว่า Aura Craft เป็นเกี่ยวกับการ craft ออร่า ใช่ครับ เกมแนว RNG อีกแล้ว ก็ เข้าไปตรงแบบมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็กด craft เลย นี่ครับเขาให้แบบเหมือนเราแบบมาผสมอะผสมธาตุก็ได้อะผสมธาตุแล้วจะได้เป็นออร่ามั้งครับ ประมาณนั้น Earth ผสม Earth เข้ากับ stone โอเคโมไอได้ไงวะแล้วหินกับหินนะ ถ่าน โอเคอยู่นี่ถ่านกับไฟก็ต้องเป็น อ๋อไม่ได้เหรอ ถ่านกับน้ำ ทอง ทองกับ ศูนย์ไม่ได้ลมไม่ได้ไฟไม่ได้ อ๋อลมตรงนี้โอเคทองกับทองไม่ได้ ทองกับลมไม่ได้ โลกไม่ได้ถ่านไม่ได้ ไม่ได้หมดเลย Time คุณเล่น time ไม่ได้เหรอ ได้ time มา ต่อเอาหิน ถ่าน ไฟไม่ต้องโลกแล้วล่ะ ไม่ได้ what the fuck ไงวะ เวลากับเวลา Infinity เอ้า โย่ มีเพลงด้วย Infinity Infinity กับ Mystery อ๋อ Mystery กับ Mystery ไม่ได้ Mystery กับ Infinite ไม่ได้ Mystery กับ เอ้ย Earth ไงความลับของโลก ไม่ได้เหรอMystery กับ Time Description Description กับ Description อะ Mystery ไม่ได้ Infinite ไม่ได้เฮียอะไรนะมั้ง ปริศนาของโลกไม่ได้ ลม ไฟ น้ำ ปริศนากับปริศนา Infinite Time Go Mystery งั้นไฟกับน้ำได้ยินหยาง Mystery กับยินหยางไม่ได้ ลมกับน้ำลมกับน้ำเป็นไฟฟ้าเหรอ ยินหยาง ถ่านกับยินหยาง Stone กับยินหยางInfinite ยินหยางโอ้ไม่ได้ Mystery ยินหยางไม่ได้ Energy กับ Infinite เอ้ย Internal โอ้ เย้เท่ Internal Internal กับ Description ไม่ได้ ไฟฟ้าไม่ได้ เอ้ยเอา internal ดิ internal infinite ไม่ได้แล้ว mystery ไม่ได้ description ไม่ได้ยินหยางไม่ได้ ถ้า internal กับ internal ไม่ได้โอเคฟ้าไม่ได้ เอ้าเหี้ยเวลา infinite future oh my god future internal ไม่ได้ future กับ mystery กับ decision อะ infinite โอ้แต่เป็นโคตรสวยเลย future future ไม่ได้ โอเคfuture กับ earth future กับโลก ไม่ได้ Earth กับ earth เป็น stone stone กับ stone เป็นหินไม่ทาง earth กับลม dust ฝุ่น dust กับ energy spirit spirit กับยิงหยางไม่ได้ spirit กับ spirit magic magic กับ magic เจ๊เพ่ magic magic กับยินหยางไม่ได้ magic กับ infinite ไม่ได้ mystery ไม่ได้ถ่านกับน้ำถ่านกับลมถ่านกับหิน texture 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 กับ mystery ไม่ได้ texture กับ description ไม่ได้ energy สมบัติเหรอ earth กับ earth stone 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 กับ coal stone กับ coal กับ earth earth กับไฟลาวาไฟกับน้ำ stone what the fuck earth กับน้ำ plant plant กับไฟโอ้ my the โอ้ storm storm กับ energy lightning นี่ไง lightning lightning กับไฟไม่ได้ lightning กับน้ำไม่ได้ลมlightning กับ infinite energy future spirit magic ocean life T เฮ้ยนี่ไง I เฮียไม่ได้บัต swamp gem plasma storm lightning กับ lightning plasma R lightning storm storm กับ storm hurricane hurricane กับ lightning hurricane กับ storm เหรอ hurricane กับ hurricane เหรอ hurricane กับ hurricane hurricane กับ rainbow hurricane กับ plasma hurricane กับสมบัติฮะ nature power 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 โอ้ college oh what the fuck ทำ inspiration โอ้ นี่ครับ ก็สำหรับใครที่รับชมก็ขอบคุณนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ แต่ ช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วด้วย คนอื่นก็อาจจะเปิดเทอมแล้ว ผมก็อาจจะค่อยๆทำคลิปมาก ก็ไม่รู้ว่าคนดูจะเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าคนดูจะยังไงกัน ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย